สวัสดีครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับ ที่เราพูดถึงเกี่ยวกับความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ตามโครงการ เผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายออนไลน์ของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะครับเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความผิดฐานดักรับข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยมิชอบตามพรบคอมพิวเตอร์มาตราแปด พรบคอมพิวเตอร์มาตราแปดนะครับก็ได้บัญญัติเอาไว้ว่าผู้ใดกระทำด้วยประการใดโดยมิชอบด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อดักรับไว้ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นที่อยู่ในระหว่างการส่ง ในระบบคอมพิวเตอร์ และข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นมิได้มีไว้เพื่อประโยชน์สาธารณะหรือเพื่อให้บุคคลทั่วไปใช้ประโยชน์ได้ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ องค์ประกอบความผิดตามมาตรานี้นะครับก็คือการกระทำโดยมิชอบด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อดักรับข้อมูล หมายถึงการใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อลักลอบดักฟังหรือแอบบันทึกข้อมูลที่ส่งผ่านถึงกันโดยไม่มีอำนาจตามกฎหมาย หรือไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของข้อมูลนั่นเอง และการดักรับข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นนี้จะต้องเป็นข้อมูลที่อยู่ในระหว่างการส่งในระบบคอมพิวเตอร์ ดังนั้นจึงไม่รวมถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่จัดเก็บในรูปแบบไฟล์ข้อมูลซึ่งอันนั้นจะเป็นความผิดตามมาตราเจ็ดที่มีอัตราโทษน้อยกว่านะครับ สำคัญคือข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นเนี่ยจะต้องมิได้มีไว้เพื่อประโยชน์สาธารณะหรือเพื่อให้บุคคลทั่วไปใช้ประโยชน์หมายถึงเจ้าของข้อมูลไม่ได้ต้องการเปิดเผย ข้อมูลนั้นแก่ บุคคลทั่วไปนั่นเองนะครับการที่จะพิจารณาว่าข้อมูลนั้นมีไว้เพื่อประโยชน์สาธารณะหรือไม่เนี่ยก็ต้อง พิจารณาว่าเจ้าของข้อมูลมีเจตนาที่จะเผยแพร่ข้อมูลนั้นหรือไม่เช่นตั้งค่าสาธารณะไว้ในการโพสต์หรือแชร์ข้อมูลนะครับแต่หากเจ้าของข้อมูลเขาตั้งค่าส่วนตัวไว้หรือส่งให้เฉพาะเพื่อนในกลุ่มอย่างนี้หากใครไปใช้เทคนิคในการดักรับข้อมูลไว้ก็จะเป็นความผิดครับโดยไม่จำต้องพิจารณาว่าข้อมูลนั้นเป็นความลับหรือไม่ สรุปก็คือผู้ใดที่ไปดักรับข้อมูลของผู้อื่น ที่ไม่ใช่ข้อมูลสาธารณะก็จะมีความผิดฐานดักรับข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยมิชอบอันนี้ก็ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีนะครับหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเอง การใช้เทคนิคในการดักรับข้อมูลนะครับก็เช่นการใช้ คิว อาร์ Code เป็นช่องทางในการติดตั้งมัลแวร์ในการในอุปกรณ์ของผู้อื่น เพื่อดักรับข้อมูลที่อยู่ระหว่างการส่งก็จะเป็นความผิดตามมาตรานี้ ถามว่ามัลแวร์คืออะไรนะครับมัลแวร์ก็คือซอฟต์แวร์นะครับที่เจตนาออกแบบมาเพื่อสร้างความเสียหายให้กับคอมพิวเตอร์ มัลแวร์มีหลายประเภทนะครับ รวมถึงพวกไวรัสคอมพิวเตอร์หนอนคอมพิวเตอร์ หรือ โปรแกรมที่แอบกระทำการใดๆก็ตามที่ไม่ตรงกับความต้องการของผู้ใช้งานนั่นเอง เช่นพวกโปรแกรมฟังเพลงนะครับที่เปิดช่องให้ผู้ไม่ประสงค์ดีสามารถเข้าถึง ระบบคอมพิวเตอร์ได้จากระยะไกลนะครับ โปรแกรมลักษณะนี้อาจจะ ไม่ได้ทำความเสียหายโดยตรงกับระบบคอมพิวเตอร์ แต่ก็เป็นช่องทางที่จะนำมาซึ่ง ความเสียหายต่อไปได้ในอนาคตนะครับ ในปัจจุบันนะครับเราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กิจกรรมที่สามารถ ทำผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งสามารถเข้าถึงได้โดยง่าย เช่นการโอนเงิน การจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟ การทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆนะครับ สามารถทำจากที่ใดก็ได้นะครับ โดยผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเดินทางไปทำธุรกรรมตามสถานที่ต่างๆด้วยตนเองนะครับ ก็แต่ความสะดวกรวดเร็วที่มันก็แฝงมานะครับ ด้วยภัยคุกคามจากพวกมิจฉาชีพที่ใช้เทคโนโลยีในการก่ออาชญากรรมนะครับ เช่นการโจรกรรมข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งาน การใช้อีเมลหรือเว็บไซต์ปลอมเพื่อหลอกให้เหยื่อหลงเชื่อ ว่าเป็นอีเมลหรือเว็บไซต์ของหน่วยงานหรือองค์กรที่เหยื่อทำธุรกรรมด้วย เมื่อหลงเชื่อแล้วก็ไปกรอกข้อมูลลงไปก็จะทำให้พวกมิจฉาชีพนะก็ได้ไปซึ่งข้อมูลเช่น ชื่อผู้ใช้งาน รหัสผ่าน เบอร์โทรศัพท์ หรือข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีธนาคาร ข้อมูลบัตรเครดิต หรือ ข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆนะครับ แล้วก็นำข้อมูลที่ได้เนี่ยไปเข้าระบบเพื่อสร้างความเสียหายด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการยักย้ายถ่ายโอน หรือ เอาไปทำธุรกรรมเพื่อหลอกลวง ผู้อื่นอีกต่อหนึ่งก็เป็นได้นะครับ กรณีในต่างประเทศนะครับ เคยมีคำพิพากษาให้จำคุกแฮกเกอร์หนุ่มชาวตุรกีในข้อหา จารกรรมข้อมูลบนโลกออนไลน์และปลอมแปลงเว็บไซต์ธนาคารเพื่อหลอกลวงผู้อื่นนะครับ และฉ้อโกง บัตรเครดิตนะครับ กรณีนี้นะครับก็ถูกศาลในต่างประเทศพิพากษาให้จำคุกเป็นเวลารวมถึง สามร้อย กว่าปีเลยทีเดียว ส่วนในประเทศไทยนะครับ ก็จะมีเคสที่จับหนุ่มชาวต่างชาติกับหญิงไทยเนี่ยที่ไปดึงสัญญาณ ถ่ายทอดพรีเมียร์ลีกแล้วมาขายผ่านเว็บไซต์ ซึ่งมีมูลค่าความเสียหายถึงหนึ่งร้อยล้านบาทเลยทีเดียว เป็นการเป็นกรณีที่ใช้ประเทศไทยเป็นฐานแม่ข่ายในการถ่ายทอดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกผ่านเว็บไซต์นะครับ แล้วก็มีการเรียกเก็บค่าบริการรายเดือนจากสมาชิก ทั่วโลกทั้งในเอเชียและยุโรปนะครับซึ่งเจ้าของลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสัญญาณภาพและเสียง การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับก็ได้มาร้องทุกข์ดำเนินคดีต่อ ดี เอส ไอ ในประเทศไทยนะครับให้ตรวจสอบการลักลอบนำสัญญาณพรีเมียร์ลีกมาเผยแพร่โดยมิชอบอันเป็นความผิดฐานกระทำโดยมิชอบด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อดักรับไว้ซึ่งข้อมูล คอมพิวเตอร์ของผู้อื่นตามพรบคอมพิวเตอร์มาตราแปดนี่เองนะครับและก็เป็นความผิดฐานร่วมกันแพร่เสียงแพร่ภาพโดยเรียกเก็บเงินเพื่อประโยชน์อย่างอื่นในทางการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ ก็จะเป็นความผิดตามพรบลิขสิทธิ์นะครับเคสนี้ก็มีการเรียกค่าเสียหายกันไปในเบื้องต้นเป็นเงินถึงหนึ่งร้อยล้านบาทเลยทีเดียว เอาละครับสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ก็อยากจะฝากเตือนทุกท่านเกี่ยวกับแอปพลิเคชันต่างๆที่มีให้โหลดมาใช้กันฟรีๆในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ก็อาจจะมีพวกมิจฉาชีพไม่ ไม่ประสงค์ดีนะครับสร้างขึ้นมาเพื่อดักเก็บข้อมูลส่วนบุคคลแล้วนำไปแสวงหาประโยชน์ในทางทุจริตจึงควรตรวจสอบความน่าเชื่อถือของแอปพลิเคชันต่างๆนะครับก่อนที่จะโหลดมาใช้งาน และไม่ควรยินยอมให้แอปพลิเคชันต่างๆเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวได้นะครับและหากกรณีไม่แน่ใจถึงความปลอดภัยในการใช้แอปพลิเคชันดังกล่าวก็ไม่ควรโหลดมาใช้ เพราะบางแอปพลิเคชันก็ มีความสามารถแฝงถึงขั้นขโมยเงินในบัญชีเราได้เลยทีเดียว ใครที่เคยโหลดมาใช้แล้วไม่มั่นใจก็ให้ลบทิ้งแล้วรีบเปลี่ยนรหัสผ่านเสียนะครับ สวัสดีครับ